ม่วนขนาดไหน
วันนี้ม่วนจอยมากครับ สนุกมากๆเลยครับผมวันนี้กับงาน GrabFood ขอบคุณทาง GrabFood อีกทีหนึ่งนะครับผมที่ชวนผมมางานนี้สนุกมากๆ แล้วกับแบบอุ้ย
ยังไงยังไงยังไง
ผมอะ ผมไม่เคยเป็นพี่
อ่
เออ
มาก่อนเลยอะ
าวันนี้เราเป็นพี่เลยนะ
ตอนแรกนึกว่าแบบ อ่าน้องโฟร์กับน้องเจมีไนน์เขาจะอายุแบบรุ่นรุ่นเดียวกันเขาเป็นรุ่นน้องผม
อ่า น้องชายน้องพี่
ตกใจมากไม่เป็นไรครับเรารุ่นเดียวกันแล้วกันนะ
เออ
แต่
เหมือนเจอเพื่อนที่แบบพลัดพรากไหม
ทำงานร่วมกันสนุกมากๆเลย
เพราะว่าแบบคนแบบดูเข้ากันเหมือนแบบเจอกันมาประมาณยี่สิบปี
เออทุกคนแบบจริง ดูแบบผูกเส้นกันมากเลยนะ
ใช่ไหม ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับว่าแบบทำไมเราเหมือนไม่เราเหมือนเคยเจอกันมานานมากแต่ว่า
เออ
เราเพิ่งเจอกันวันนี้เป็นวันแรกแต่อย่างผมกับอามิลลี่อย่างเงี้ยเราเจอมากันมาก่อน
เออ อ่าอืม
คุณไปซ้อมเพลงกันใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช่ผมไปซ้อมเพลงกันมาผมไปซุ่มซ้อมผมไม่บอกพวกคุณหรอก
อ่า
เออ
เออ
แล้วเป็นยังไงคะผลประกอบการวันนี้
เป็นไงครับ รักนะเว้ยเฮ้ยยังไงพี่
รักนะเว้ยแล้วก็เป็นเพลงของเขาสนุกมากครับผมผมก็เป็นแฟนคลับของมิลลี่อยู่แล้วด้วยครับ
อ่า อืมอืม
เอาจริงๆคือผมเป็นแฟนคลับของทุกคนนะครับผมที่มาวันนี้
เอออ่ะ
แล้วนี่เพลงนี้คือ request เองเลยหรือเปล่าหรือแบบว่ามิลลีเขาให้เราเพลงนี้
เออ เออ
อ๋อเพลงรักนะเว้ยใช่ไหมรักนะเว้ยเป็นพี่เอ่อเป็นมิผมชอบติดเรียกพี่มิลลีเป็นมิลลีครับ
รักนะเว้ยใช่ เออ
ส่วน เพลงอ่าใช่เป็นมิลลี
เออ
ใช่ครับ
เนี่ยพอได้โชว์แล้วแบบสะใจไหม
ขอได้โชว์แล้วเออขอใจนะ
สะใจครับผม
เออ
ไม่เคยได้แรปมาก่อน สนุกดีครับ
อยากได้อีกไหมอยาก
เป็นการ
เออ
ได้อีกไหมเออเอาแบบนี้อีกเลยเนาะแพ็คนี้เลยเนาะ
อยากได้อีกอยากได้อีก สนุกสนุกเอาแบบนี้อีกครับ
วอนลูกค้าเลยครับมา
ออกเลยครับ
แต่พูดครับได้นะครับนี่
เออ
ผมได้นะครับ
เอออ่ะ
เออเอออ่ะ
ผมแรปได้นะครับ
อ่ะ
อ่ะ
อยากกินลำไย
งานฮิปฮอปนี่ยากินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยนะครับ
เออ
เออ
เอาสิเอาอีกสิ
เช้าฟาดปัดผักเย็นฟาดฟักผัดนะครับผมทุกคน
เอาสิอ่ะ เออ
อืม ลูกค้ารักแล้วแหละขนาดเนี้ย
<laughs>
อ่าโปรดี
เออ
mega sale มาครับโปรมา
ใช่ครับผม GrabFood ตอนนี้เขาจัดโปร mega sale อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจผมเชื่อว่าทุกคนมีแอป GrabFood กันอยู่แล้วกดสั่งได้เลยครับ
อ่า
คอนเสิร์ตพี่กราฟมา
อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
หนุ่มร็อกคนนั้น
สนุกมากๆคือ
เออ
ขอบคุณพี่กัฟอีกครั้งแล้วก็วันนี้วันที่ ณปัจจุบันนี้วันนี้
วันที่สาม
วันนี้วันที่สามใช่ไหมพรุ่งนี้วันเกิดพี่กัฟ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ
ขอ Happy Birthday
ล่วงหน้าเลยเออโอ้โห
พี่กัฟล่วงหน้าเลยนะครับผม รักพี่ชายมาก
ผ่าน ผ่านทางสื่อไปเลย
เออ
ๆรักพี่ชายมากๆจริงๆคือตั้งแต่สมัยละออจันทร์แล้วที่ผมแบบเล่นละครกับพี่คือ
อ่า เราติดรถพี่เขาอะเนาะ
มีความสุขอ่ะ ใช่
เราติดรถพี่เขากลับมาเนาะ
ติดรถพี่เขากลับจริงๆคือพี่กาเขาช่วยอะไรผมเยอะมากๆในแบบทั้งเรื่องแบบ
เออ
ถ่ายละครทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราหยอกล้อกันมาอยู่แล้วแล้วก็ปีที่แล้วผมก็มีโอกาสได้ไปขึ้นไม่ใช่ไปขึ้นสิไปดูเขาจัดคอนเสิร์ตจัด
ไปดู
น่าจะเป็นคอนเสิร์ตเหมือนกันครับผมไม่ไม่รู้เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตหรือ fan meet
เป็นมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีแบบอ่ามีเตะฟุตบอลด้วย
ใช่ผมก็ได้ได้ไปดูแต่ไม่ได้ขึ้นโชว์แล้วปีที่แล้วพี่กัฟบอกผมว่าเฮ้ยปีหน้ามาขึ้นโชว์กัน
แต่ปีนี้ อ่า
เอ้
เออ
ย
แล้วแบบเฮ้ยพี่เลยเหรอได้นะ
เออ
แล้วเขาก็ชวนผมขึ้นจริงๆครับผม
เออ
อืม เราตอบรับตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
ใช่
จริงอ่ะ
โอ้โห
ผมตอบรับตั้งแต่ปีที่แล้ว
โอ้โ
โอ้โห
แล้ว
ห
ก็คือลงคิวล่วงหน้าหนึ่งปีเลย
ถูก
โอ้โหรักจริง
ใช่รักจริงๆตอนแรกไม่คิดว่าพี่กัฟจะชวนจริงผมก็
อืม
ดีใจมากๆครับ